สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ และครั้งนี้ เป็นเรื่องราวที่จะมาเสริมกำลังใจด้วยคำพูดที่มีพลังในการผลักดันและโน้มน้าวจิตใจของพวกเราที่จะทำความดีกันต่อไปนะครับ ถ้าจะให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับ กด subscribe เราจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ พูดถึงเรื่องราวของคำพูดที่มีพลังเนี่ยนะครับ เป็นคำพูดที่ บางทีเราต้องบอกว่าคนดังคนที่ประสบความสำเร็จในทางใดทางหนึ่ง แวดวงใดแวดวงหนึ่งที่เคยพูดเอาไว้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ มันสั้นง่ายกระชับ นะโคดคำเหล่านี้เนี่ยมันช่วยผลักดันเรา ให้มีกำลังใจจะต่อสู้ต่อไปนะครับ ทั้งที่เราอาจจะเกิดปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นบารักโอบามาครับ บารักโอบามาก็เป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาลำดับที่ สี่สิบสี่ นะครับ เคยกล่าวคำสำคัญไว้ว่าหากคุณเดินไปบนเส้นทางที่ใช่ และเต็มใจ มุ่งหน้าเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง คุณจะก้าวหน้าไปได้ในที่สุดครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า นะอดีตประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่ามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่โดดเด่น นั่นคือการที่เขาจะให้ กำลังใจ ด้วยการ พูด คำกล่าวของเขาเนี่ยช่วยไปเสริมกำลังใจให้กับประชาชน ไม่เฉพาะคนอเมริกันหรอกครับ คนทั่วโลกเลยนั่นแหละ และคำพูดวิสัยทัศน์หลักคิด ความเป็นผู้นำของบารักโอบามานี้นะครับ ก็ถือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคนทั่วโลกเลยนะฮะ แต่คำกล่าวนี้ ก็หวังว่า ใครหลายๆคนคงจะมีความเชื่อ ว่า คุณทำได้ เราทำได้ ผมทำได้ ดิฉันทำได้ โอเคไหมครับ โอเคนะ มาดูที่อีกหนึ่งท่านครับ นั่นก็คือแจ็คมา แน่นอนครับว่าแจ็คมาใครๆก็รู้จักเขาเป็นอย่างดีนะฮะ แจ็คมาเคยกล่าวว่าหากคุณอยากประสบความสำเร็จ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ไม่ใช่ความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะฉลาดขนาดไหน คุณก็ต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาด ซึ่งการเรียนรู้ ประสบการณ์ของคนอื่น จะทำให้คุณรู้ว่าจะจัดการอย่างไรกับมัน ก็โอเคนะครับ และถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเนาะ แน่นอนครับว่ามันไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะ มันก็มีตกหลุมตกร่องบ้าง ดังนั้นนะครับ เรียนรู้จากคนที่เขาผิดพลาดมาก่อน เราจะได้ไม่ต้องไปซ้ำรอยนั่นเอง คำกล่าวนี้มีขึ้นในปี สองพันสิบแปด ครับ ของเช็คมานะครับ แล้วเขาก็ก่อตั้งบริษัทดังๆ อาลีบาบา อะไรเงี้ยนะครับ ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี อุทิศตัวเพื่อสังคมโดยการถ่ายทอดเรื่องราวนะประสบการณ์ของเขา แล้วก็ยังมาสนับสนุนการศึกษาให้กับผู้คนด้วยนะฮะ ก็ต้องชื่นชมเหมือนกันนะครับ มาที่บิลเกตครับ บิลเกตนะครับ เคยกล่าวคำพูดอันทรงพลังไว้ว่ามันดีอยู่แล้วที่จะเฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่อย่าหลงลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การให้ความสำคัญกับการเรียนรู้บทเรียนแห่งความล้มเหลวด้วย เห็นไหมครับ บิลเกตก็สอดรับกับที่แจ็คหม่าได้กล่าวไว้เลยนะ แสดงว่าความผิดพลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับแนวทางหรือวิธีการที่จะไปสู่ความสำเร็จเลย คือต้องเรียนรู้ว่าความล้มเหลวมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงด้วยนะฮะ ที่จะเป็น worst case ใช่ไหมอืม โอเคครับ ไปที่ Mark Zuckerberg นะฮะ พูดถึง Mark Zuckerberg ก็ต้องนึกถึง Facebook ใช่ไหมครับ Mark เคยกล่าวไว้ว่าอย่าปล่อยให้คนแปลกหน้า ที่ไม่รู้จักคุณดีมาทำลายจุดยืนของคุณครับ โอเค ใช่เลยครับ บางทีเราก็จะโดนคำพิพากษานะจากสังคมแวดล้อมที่เราอยู่ ผู้คนแวดล้อมเราเนี่ยทำให้เราบางทีสูญเสียความมั่นใจไปได้นะครับ ดังนั้นเอาคำกล่าวของมาร์คไปเป็น support back นะว่าอย่าปล่อยให้คนแปลกหน้า เขาไม่รู้จักเราดีนะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงมีจุดยืนของเรา แล้วก็จะทำสิ่งนั้นต่อไปนะแล้วก็ปรับปรุงให้มันพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาที่ Steve Jobs นะฮะ คนดังทั้งนั้นเลยครับ Steve Jobs เคยกล่าวคำอันทรงพลังไว้ว่าวิธีเดียวที่จะทำงานให้ได้ผลดีเยี่ยม คือคุณต้องรักในสิ่งที่ทำ ถ้าคุณยังไม่เจอสิ่งที่รักในตอนนี้ จงมองหาไปเรื่อยๆ อย่าด่วนสรุป เพราะมันเป็นเรื่องของหัวใจ คุณจะรู้ได้เองเมื่อเจอสิ่งที่รักครับ โอ้ ใช่เลยฮะ มันมีนัยยะแฝงอยู่ว่าอย่าด่วนสรุปเนี่ยนะ บางทีเราก็แป๊บเดียวนะนู่นนี่นั่น บางทีเราก็เออไม่ใช่นะ ล้มเลิก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องอาศัยความอดทนนั่นเองนั่นแหละ ที่เราเคยพูดกันอยู่เป็นประจำนะ เรื่องของความอดทนเนาะ โอเค มาดูที่มาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับ คนนี้ก็ถือว่าเป็นคนผิวสีที่มีชื่อเสียงเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเลยนะ การเรียกร้องให้กับคนผิวสีต่างๆ แต่ก็อย่างว่านะครับ ประวัติศาสตร์ท่านสามารถจะไปย้อนดูได้ แต่เอาคำกล่าวของ มาร์ตินลูเทอร์คิงที่จะเสริมกำลังใจเรานะครับ เขาเคยกล่าวไว้ว่าความรักคือพลังเดียวที่จะสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ ต้องใช้ความรักใช่ไหมครับ <sighs> ก็เข้าใจเลยนะครับ บางที ก็ทำใจยากใช่ไหมฮะ ที่จะมอบความรักให้กับศัตรู แต่ถ้าใครทำได้ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ โอเคนะฮะ เอาไปประยุกต์ใช้สำหรับใครที่ประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไปที่ เลโอนาร์โด ดาวินชีครับ เลโอนาร์โด ดาวินชีนี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ดัง ชื่อของเขา เรื่องราวของเขาเคยไปสร้างเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดด้วยนะครับ เลโอนาร์โดได้กล่าวคำอันทรงพลังไว้ว่าการมีความรู้เพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่พอ เราต้องรู้จัก นำมันออกมาใช้ และการมีความตั้งใจอย่างเดียวนั้นยังน้อยไป เราต้องรู้จักลงมือทำครับ โอเคนะ อย่าพูดอย่างเดียว อย่าฝันอย่างเดียว อย่าจินตนาการอย่างเดียวนะ อย่าเอาแต่ออกไอเดียใช่ไหมต้องลงมือทำด้วย มันถึงจะประสบความสำเร็จ อ่า ไปที่ เจสซี่โอเว่นครับ เขากล่าวไว้ว่า เจสซี่โอเว่นนี่เป็นนักวิ่งทีมชาติของสหรัฐอเมริกานะครับ ผู้ต่อสู้เรื่องการเหยียดสีผิว นะโดยการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจนสามารถคว้าเหรียญทอง เหรียญทองโอลิมปิกได้สำเร็จ นะ เขาได้กล่าวไว้ว่าการต่อสู้ที่แท้จริงไม่ใช่การชิงชัยที่หนึ่ง เพื่อให้ได้เหรียญทอง แต่การตรากตรำสู้กับตัวคุณเองต่างหากล่ะ การต่อสู้กับจิตใจของตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นสถานที่ต่อสู้อันแท้จริง โจเห็นด้วยครับ บางทีเราก็แพ้ใจตัวเองจริงๆนะฮะ ในตอนแรกเนี่ย ความมุ่งมั่น ความต้องการเป้าหมายต่างๆ มันเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่สุดท้ายใจของเราเองนั่นแหละ มันโลเล นะมันล้มเลิก มันรวนเรด้วย เรรวนรวนเรเซไปเซมานะครับ ไม่หนักแน่นเพียงพอ เพราะฉะนั้นสถานที่ต่อสู้แท้จริงเริ่มต้นเลยก็คือต่อสู้กับจิตใจของตัวเองนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะฮะสำหรับการพูดอันทรงพลังเหล่านี้ ที่เราจะนำไปใช้ในการให้เราก้าวต่อไปในหนทางในวิถีทางในสิ่งที่เราต้องการในเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ จะเป็นปีนี้ปีหน้าหรือปีไหนก็แล้วแต่ ขอให้มีความสุขกันมากๆ กับเป้าหมายที่วางเอาไว้แล้วก็กำลังจะเดินไปถึงให้ได้ในวันใดวันหนึ่งนะครับ ด้วยความสุขความเพลิดเพลินด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าจะให้กำลังใจพวกเรากด subscribe จะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel สวัสดีครับ